เก้าคนพี่น้องยังบดไรออีกคนหนึ่งมาตื่มให้มันฮอตซิปยังเบบีเบบีแทางนี้บอเบบีของทาพี่บ่กอีกคนหนึ่งเี่นเาหัวเจอได้ก็ได้ซิบคนเลยนะรอย่ก็ลื้อ่าเขามีเก่าคน่อนพี่บอกเก่าร้อยกิตอนี้เป็นเราแต่ไม่้อยคนรุดนายเนาะเด็กๆคนบได้เอาคนได้เอานเอาแกับต้องขอขอบคุณเพื่อนนะคร ลากไปหนึ่งกิโลวันนี้ก็มาพบกับน้องลาสาวหน้ากากมาต่ออีพีสองส่นที่เทากับร่งเดินทางไปสนามดินเรามาฟังนีะครับาานั่งทุกๆไปน้องนี่เต็มรถเลยเต็มเลยนี่เด็กๆไปรอบนี้แหละสองคนนี่ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นได้ขึ้นยนต์ชอบบแน่เจอเจอที่นี่มั้ สปานีสกาแฟรถสตาร์กาแฟไม่ได้เป็นร้านดิเซเมตเลยนคนทำมีจะคนคนทำมีจะคนลูกหนึ่งสองก็สองคนดีเลยสามจะคนแม่เลยสาโอ้ยยังสามคนลงโลนับเลยแม่สามคนอยู่ลุ่มโผลยังแม่เลยขนาะ หแล้วเท่าได้บันนี้เจ็ดเจไม่ยังบันนี้แปดแปดอไรยอีบันนี้เก้าเก่งอลรเตมมือสชใจก่อนเงี้ยขอน้อยถามสชใจสิมาดิต้องลงปิดมาโน้บุพพงไป กุเพงกันยะาหนีปะก่อนตอนนี้เราอยู่เคอร์ลี่นะอยู่ที่นครพนมเราพี่น้องเนาะยังยังเวส่งเครื่องส่งเสือเสือทีมงานทีมงานในเสียงคํามเพลินยังเวส่งเสืออยู่ระหว่างทางาะบ่าเดี๋ยวน,อยน้อเดียวเขาแสรเครื่องแล้วเขาก็จะได้เดินทางออกไปสนามบินเลยอยู่ใจ ไปเดี๋ยวกระเป๋าน้องละงวดนี้มีเครื่องน้องน้ำแน่เครื่องของใบพายแน่โอนคนดีใจไปถายสนามบินไปโอนแ้ว อ่าแล้วลืมล็อกรถไว้เรียบร้อยเอกสารมิปมมีจะมาเบิรายด้ยด็กอตงใปมือกมมาก็ได้ฟังายนหนึงไปเนะย่ปวดหัวนั่งเลยบอกขัว่าี่อยากไปหมูมีเบื้องหลังเนาะ กระเป๋าไหลพี่น้อ you ง know? <laughs> กกระเป๋าไหลไหลคุกเอาเป๋ามากิน <c oughs> ไปเข้าเข้า,า,าเข้ามามาทำน้ำมานดิ <c oughs> มาเร็ว เต้นเต้นะธรรมดาอยู่ธรรมดาอยู่นะคุณพี่น้องทางคุณลงน้ำลงน้ำเอ้ยบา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 ยแล้วไหมอ้าวผนใส่เกิมพัดเองสิเนาะบายบาย โดนเมืองแล้วที่อยู่นําอันทนี่พี่กระเป๋าค่ะเป็นการนั่งเครื่องครั้งที่สอง เป็นครั้งแรกของเด็กๆและพี่ชายนี่พี่นเงเปีนแนวดยลสอง,งยังคือเก้าโอ้ยต้องมาลบสามดแลวสามเอาช่วยคดีได้ค่ะคะดี้อู มาอีกรอบหนึ่งเนาะมันจังสิ้นกับโบานนุ่นยันโบชานตัวเล็กนี่อยากขึ้นกับก้อนมู่อยากลงกับก้อนมูใช่ไหมใช่เลยองใส่ไปก้อนแล้วห่วงยังเดียวนะสล <c oughs> ัดโคตห่วงห่วงน้ำพันบัยาาคนเห็นบ่บเขาอยู่เชิงสูงเลยนะามาในนี้เป็นอะไร ฟังอาธามนี่โทษป็นอะไรรู้สึกอะไรหมดตื่นเต้นเลยธรรมดาตลอดการบ้าไอ้ผีน้องเฮาเนียนๆอยู่นู่นผีน้องเนาะไอ้น้ำเอ้ยไอ้น้ำเอาดีกระเป๋าไอ้น้ำนี่ เออแกเอ้าไปยูนลงน้ำกระเป๋าใหญ่แกให้อาพร้อมามาอ่ามาอาแกให้มาอย่ามันล้มทับมาไปแกแล้วไป,วไปตอนเครื่องสิลุงคนหูดับคนหายกันนั่น ลงทางพี่น <l 'm out> <laughs> <therapist> ้องแย่ง like ม <sh> ่วนเนาะแย่ง <sh> ม่วนแหงจนกายทางเลี้ยวนี่เฮากับมาฮอตที่พักแล้วมาเออ้นเ้าถือยังอั้นนี้ของไอซุก Ng thư từ khi hầu cho nó bạc. Say nó bưu sài, xăng sài. đọc mang một miền hà lap koi. Dick dick. I suk, I suk. hết nèo กระเป๋าเจ้าโค้ดีนีดีน้ำตาลเจ้าไอยนีเราแห่งจ้าไอย่าใส่แห่งงานเราหลายเจ้าไอเจ้าเจ้าอ้สกิดขนาดเจ้าไอยเดี๋ยวเฮาเข้าไปที่พักเนาอพี่น้อง นนเฮากกบกำลังกะเกียวอาบน้ำเปลี่ยนรื่อนเกียมองแล้วเครื่อง,อง,อง,งแล้วเ่ากระเขียมออกไปกินข้าว<ท>ไปกินข้าวเล็กน,นี่เด็กๆด็กมีอ<ท>วลากินกินกก็มีอาหารเถา,าก็มีสอย่างเนาะคือข้าวพัดและการ Được chạy đẹp đẹp Nước nấm xếp bó Xếp bó Ô, kìm yên lời Tìm bạc du Ừ, kìm yên นานวะหลังจากเอากินข้าวอิ่มแล้วเนาะมาแวะซื้อนมให้น้องน้ำอยู่เซเว่นซื้อนมให้น้องน้ำไปไปทางนี้ไปมาลุได้ยังสัตว์จอยเด้นน้ำโอ้นมน้ำเพิ่นให้บุพพ่อเบาอะไรต้มซื้อยังอีกน้าตกสตกสซื้อยันเนี้ยบุมีเนวอุ้มไปย่างไป ที่พักน้องหลังจากเราเดินทางมาแต่เป็นขี่ยนขามมาเนาะขี่ยนมาจนฮอดกรุงเทพเขาก็ได้ไปกินข้าวมาเรียบร้อยก่ะสำหรับพีนี้ก็จะจบเพียงซํำานี้ขอฝากติดตามน้องละในมืออื่นว่าเฮาไปใส่กันแน่นี่้องแร น้องน้ำบายบายเนี่ยน้องน้ำบายบาย